มันมันมัน มันเป็นอีกตัวหนึ่งครับคนดูที่ที่ผมอยากได้มากๆเลยแต่ไอ้ จี เอ็ม ไอ้ พี จี เอ็ม มันขายแค่สิบแปดตัวต่อต่อ เออคือพูดง่ายๆคือมันขายแบบแบบไม่ใช่ร้อยตัวเหมือนสไตเดอร์กับเมฟิสโตอ่ะเออเออถ้าอย่างนั้นนี่โอ้ยกูเอาเลย ไปเซเว่นควักเป๋าตังค์ จ่ายไปแล้วตอนนี้นะครับผมคนดูครับผมอ่าครับผมสวัสดีคนดูและคนไม่ดูด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะบิ๊กอีกแล้วนะครับผมอยู่กับน้าอีกเช่นเคยนะครับนะครับผมวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับผมที่ได้กลับมารีวิวตัวละครอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งนะครับผมไอหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับผมเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งแต่ประสบความสำเร็จไม่ค่อยดีกันสักเท่าไหร่ครับเด็กด่าบ้างเอ่ยรีวิวตรงนี้ไม่ครบบ้างเอ่ยก็ไม่รู้ครับว่าตอนนี้จะทำได้หรือไม่นะครับผมอันดับแรกนะครับนั่นก็คือการตีธรรมดานะผมการตีธรรมดาของตัวนี้จะอยู่ที่สี่นะครับผม นะครับผมตัวนี้ตีอยู่สี่ทีนะไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะแล้วแต่คนอัพอาวุธด้วย อ่ามันจะตวัดขึ้นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็แล้วก็สามารถ combo ต่อได้นะครับผมโอเคครับผมส่วนการโดดตีจะมีอยู่แค่สามตีเอ้ยสามทีนะครับผมไม่ใช่สามตีดิขอโทษเอ้ยนะครับผมสามทีนะครับผมหนึ่งสองสามนะครับผมหนึ่งสองสามนะครับตัวนี้โดดได้แค่ชั้นเดียวเท่านั้นเอ้ยโดดโดดด้วยสองชั้นครับผมหนึ่งสองนะครับผมแต่ความพิเศษของตัวนี้คือมันกดบินได้ครับผมในการกด S นะครับผม อ่าโดยไม่เสียอะไรเลยไม่ไม่ไม่น่าจะเสียเกรดนะแต่น่าจะมีเวลาจำกัดในการล่อนอยู่ไอ้บินอยู่ นะครับกดกระโดดปุ๊บอ่ากด S นะครับผมอ่ามันก็จะลอยอยู่อย่างนี้แหละส่วนทางด้านของดีค้างนะโดยการกดดีค้างครับปุ้มมันก็จะพุ่งไปอย่างนี้ครับผมอ่าไม่ต้องตกใจนะเมื่อกี้ผมไม่ได้โดดนะครับผมมันโดดให้เองอัตโนมัตินะครับผม นี่นะครับผมกดดีค้างปุ๊บไม่ได้กดเลยครับมันโดดให้เองครับไม่รู้เหมือนกันครับว่าเป็นเพราะอะไรหรือว่าโดน nerf อะ ดีค้างครับปุ๊บเนี่ยมันขึ้นไปเองเลยเห็นไหม เห็นไหม ปุ๊บอ่าที่จริงเราจะโดดเองก็ได้นะแต่มันรู้สึกแปลกๆนะครับผมและและยังไม่พอครับผมสามารถกด dash ต่อได้ผมดีค้างปุ๊บกระโดดปุ๊บ dash ไปด้านหน้าด้านหลังได้นะครับผม ปุ๊บกระโดดด้านหลังอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับด้านหน้าด้านหลังทุกทิศได้เลยครับได้ทุกทิศครับหรือคุณจะดีค้างใส่เพื่อนปุ๊บอ่ะกระโดดหนีละบ๊ายบาย อย่างนี้ก็ได้ครับผม ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของ เอ่อ ดีค้างเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแต่เป็นกระโดดดีค้างครับผมกระโดดดีค้างก็จะ คล้ายๆกันครับแต่จะมีการเอาดาบไปเสียบครับผมโดดดาบเอาเสียบอย่างนี้นะครับผมน่าเสียบปุ๊บอ่ามันก็มันก็ยังจะโดดให้เองตามอัตโนมัตินะครับผมนี่เดี๋ยวดูกระโดดเสียบปุ๊บอ่ากระโดดให้เองเลยเห็นไหมครับหน้า แม่พิเศษจริงๆปุ๊บปุ๊บอ่าเราก็สามารถ combo ต่อได้แล้วแต่ step ของคุณแต่ผมไม่สามารถ combo ต่อได้เพราะว่าผมไม่เล่นไม่เป็น ไม่มีตัวด้วยซ้ำถ้ามีตัวนี้จะคิดเล่นอยู่นะครับผมปุ๊บหน้าปุ๊บหน้าเห็นไหม โอเคต่อไปครับเข้าสู่การป้องกันนะครับผมการป้องกันตัวนี้น่าจะกันไม่ค่อยได้นานนะผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ปล่อยแล้วครับเนี่ย อ่ากด S ครั้งต่อไม่ได้นะครับผมเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่อยู่แบบอยู่หลายแบบนะครับผมนั่นก็คือ กคือเคาน์เตอร์แบบใช้เกจกับเคาน์เตอร์แบบปกตินะครับผมโอเคเคาน์เตอร์แบบปกติครับตี ไปเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น อ่ะตี โอ้ยเอาใหม่ตี นี่นะครับผมนี่คือการเคาน์เตอร์แบบปกตินะครับผมตีไหมตี นี่นะครับผมเคาน์เตอร์แบบปกตินะครับผมให้ดูอีกรอบครับตี เอามาตีตีเอออย่างนี้ครับผม อ่า โอเคต่อไปคือการเคาน์เตอร์แบบใช้เกจนะครับผมมันจะลดไปเท่าไหร่นะเกจตีตี อ่าลดไปประมาณห้าสิบ ลดไปครึ่งหนึ่งอ่ะน่าจะลดไปครึ่งหนึ่งนะครับผม คือข้อดีของเกข้อดีของการเคาน์เตอร์เกจนั่นก็คือมันสามารถมันสามารถยืนตอนที่คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์คับขันได้ครับผมตีตวัดขึ้นฟ้า ตีตวัดขึ้นฟ้าตีแบบให้ล้มอ่ะ อ่าตอนนี้ผมล้มเรียบร้อยแล้วผมกด อ่านี่ครับผมกด เอส ดี นะครับผมเพื่อเป็นการเออ เอส ดี แบบย่อง เอส ดี แบบย่องๆนะครับผมไม่ต้องกดเต็มนะถ้ากดเต็มมันจะเป็นอย่างนี้
ขอไปด้วย
มันจะไปเผลอใช้ skill อาวุธครับแต่ถ้า skill อาวุธยังโหลดไม่เสร็จก็น่าจะพอติดอยู่นะครับผม โอเคนี่นะครับเอาใหม่เอาใหม่ตีให้ล้มให้ล้ม ไม่ต้องซ้ำถึงสี่ขั้นก็ได้ เอส ดี ครับผมแน่เห็นไหมขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวเสียเกรดแค่ครึ่งเดียวเองขอย้ำนะครับเสียเกรดแค่ครึ่งเดียวนะครับผม ต่อไปก็มันจะสามารถมันสามารถใช้กลางอากาศได้ด้วยครับผมตีกระโดดเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ตีแบบเป็นชุดเลย แบบเป็นชุดบนอากาศเลย เป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดไปเลยเป็นชุดไปเลย อ่านี่ครับผม อ้าวละเอายังไงดีไหนกระโดดไหมอ่ะ นี่ครับผมมันสามารถ มันสามารถเอามาแก้ skill ได้ครับผมแต่น่าจะได้รอบเดียวนะผมว่าเกรดมันมีจำกัดนะครับผม โอเคตอบเอาใหม่ ใช้อะไรก็ได้ที่มันทำให้ลอยอ่ะตัวอื่นก็ได้เอาเดดไนท์อะไรตวัดดูดิ เออ นี่นะครับผมโอ้โห นี่ครับผมความสะดวกสบายของยูริเอลนะครับผมน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะผมสามารถยืนตอนนอนได้ครับผมเอ้ยสามารถกดใช้ตอนนอนได้สามารถกดใช้ตอนที่คุณอยู่ในสถานการณ์คับขันได้ครับผมโอเคนะครับผมส่วน skill แรกนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะก่อนที่เราจะไปอธิบายเรื่อง skill นะผมบอกขอขอย้ำอีกทีนึงนะครับผมยูริเอลไม่มี skill counter ครับผมมีแต่ damage ล้วนๆเลยนะครับผม เอาถึงตายนะครับเอาถึงตายนะครับผมอ่าแค่มาดู skill แรกกันเลยนะครับผม skill แรกจะเป็นการปล่อยลูกไฟนะครับลูกไฟ ลูกไฟอย่างนี้ครับยูริเอลจะลอยตัวขึ้นแล้วปล่อยลูกไฟนะผมโดนทุกตัวครับที่อยู่ในรัศมีนะครับผมขอย้ำครับทุกตัวครับ โอเคและความพิเศษของ skill นี่คือมันใช้บนฟ้าได้ครับผม บึ้ม อ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คืออย่างเช่นคุณคุณกำลัง combo อยู่บนฟ้าอย่างเงี้ยโอ้โหกำลังเมามันเอ้ย ไม่อยากจะลงเลยตอนนี้ปั๊บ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 กดครับบูมนะครับผมลงมาเป็นลูกไฟเลย และความพิเศษของ skill นี่คือซ้ำตรงพื้นได้ครับผมซ้ำตัวนอนนั่นแหละพูดง่ายๆ เออ อย่าเพิ่งยืนนะ นี่นะครับผม โอเคยกเลิกก็เหมือนเดิมครับ ต่อไปครับ skill สองนะครับผม skill สองใช้บนฟ้าไม่ได้นะครับ ส่วน skill สองนะครับผมนั่นก็คือการ buff ลูกไฟอยู่บนหัวเราครับแล้วก็พุ่งออกมาชนศัตรูพุ่งออกมาปล่อยใส่ศัตรูนั่นแหละนะครับผมเราจะพูดชนทำไมเนี่ย เออนะครับผมแต่ข้อดีของหมวกนี่คือนะครับผม มันซ้ำตรงพื้นได้นั่นเองนะครับ ตุ้มตั้ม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 นะครับผมใครนอนอยู่มึงอย่ามึงอย่านอนตื่นมาก่อนนะครับ และอีกข้อดีของมันก็คือ สามารถ ให้ buff ให้เพื่อนได้ครับผม โดยที่เพื่อนร่วมทีมของคุณจะได้ buff นะครับผมถ้ายืนอยู่ใกล้ๆคุณ เวลาคุณ buff ปุ๊บคุณเพื่อนเพื่อนของคุณจะมีลูกไฟอยู่บนหัวอย่างนี้เลยนะครับผม โอ้โหนี่คือถ้าแบบว่าเล่นเป็นทีมห้าคนนี่แบบว่าปล่อยใส่ตัวเดียวนี่เราละบุ้มบั้มบุ้มบั้มแน่นอนใช่ป่ะเอ็ม ฮะ ใช่เปล่า
ใช่
เออพูดด้วยดิแอดมินด้วย
ครับผม
โอเคครับผมก็ skill นี้ก็มีแค่อยู่แค่นี้นะครับผม skill สอง ส่วน skill สามเป็นอะไรเอ่ย ตุ้มนะครับผม
ระระเบิดตัวลูกบอลระเบิดตัว
เหมือนเหมือนกับโชว์ขนรักแร้แล้วก็ระเบิดตัวลงมาตุ้ม
ระเบิดศัตรูที่อยู่เข้าใกล้วงกลมอ่ะ
นี่ครับโชว์ขนโชว์โชว์แขนขาวครับระเบิดตุ้ม ระเบิด
จะมีแสง ติดติดไฟบนตัว
ระเบิด ระเบิดกินเต่านะครับผมโชว์กินเต่าให้เห็นปุ๊บ เออเหม็นจังเลย
ไปไกลด้วยระเบิดไกล
โอเคนะครับผมคือมันก็ระเบิดนั่นแหละพูดง่ายคือโชว์คนแขนปุ๊บระเบิดตุ้ม หรือคุณต้องกดด้วยนะครับผม ไม่งั้นมันไม่ระเบิดหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องกดให้มันระเบิดเองอัตโนมัติ
ให้มันระเบิดเองอัตโนมัติด้วยนะครับผมขอโทษทีครับขอโทษที่พูดผิดโอเคส่วนส่วนส่วน skill นี้คือใช้บนฟ้าไม่ได้นะครับผมแต่ความพิเศษของมันคือซ้ำตอนนอนได้ครับ ก็ ตั้ม และกระเด็นไกลมากครับผมคือถ้าเป็นด่านแคบๆนี่มีสิทธิ์ตกตายได้ครับผม เดี๋ยวเช่นอุ้ยเหลือเลือดเหลือนิดเดียวกดแม่งเลยตุ้มเนี่ยอ่าโอเคนะครับผมคงเข้าใจกันดีนะครับผมซ้ำตรงพื้นไม่เอ้ย ใช้บนฟ้าไม่ได้นะครับ ส่วน skill สุดท้ายครับ skill พระเอกครับผม skill ultimate นะครับผมนี่ ultimate เลย skill นี้จะเป็นการปล่อยบอลเกนกิออกไปนะครับผม บอลเกนกิเป็นการเอาดาบเสียบพื้นแล้วก็ตุ้มโอ้โห แต่ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ครับ ของพิเศษมันอยู่ตรงนี้ครับ มันมันติดมันมันมันดูดครับ เอ็มเตรียมตัวหนีเอ็ม
นะฮะ
สามสองหนึ่งเสียบปุ๊บ
จัดไป
ไอ้บ้าเอ็มอยู่ใกล้ๆหน่อยดิมึงหนีไปไกลเกิน
อ๋อ
คือคือใครคือมันดูดไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับผม skill นี้แต่แต่แต่พอแต่คือง่ายๆคือมันดูดอะอย่าตามมานะอย่าตามมาอย่าตามมา อยู่อยู่ไกลๆอยู่ห่างๆกับอาจารย์เคนนิดหน่อยไป นี่ครับผมปุ๊บลงมาตรงนี้ตุ้มมันดูดเลยเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหแล้วก็ทำแล้วก็ทำ damage ตรงที่มันตกลงไปอีกนะครับผม นั่นก็คือแบบว่า dead time นี้ไม่ต้องถามว่าตายแน่นอนครับ ดูดอีกด้วยนะครับนี่ครับผมบุ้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 มโอ้โหโอ้โหเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ ทำ skill นี้ทำทำ damage ไปได้ทั้งหมดใช้ทำ combo ไปได้ทั้งหมด
จัดไปสิบใส่ไม่ยั้ง
โอ้ ก็น่าจะประมาณสิบห้าหรือไม่ก็ยี่สิบนี่แหละครับผมถ้ามีอยู่แค่คนเดียวเนาะ นะครับผม skill นี้สามารถซ้ำตรงพื้นได้นะครับผมแต่ใช้กลางอากาศไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไหนไหนไหน อย่าเพิ่งยืนดิปะโถเว้ยเออ
ใส่ไม่ยั้ง
และข้อดีของมันนะครับคือเราสามารถ combo ต่อได้นะเวลาคุณจะ combo อะไรนะครับผม โอเคจงนอนไปซะ
จัดใส่ไม่ยั้ง
บูม
สุดยอดไปเลย
นะครับผมมีแค่นี้แหละมันเหมือนมันรู้สึกเบาๆไงไม่รู้อ่ะเหมือนไม่อลังการเหมือนสไตเดอร์กับไอ้พวกจินซาชิมุยังไงไม่รู้อ่ะ มันไม่มีเหมือนไม่มีความรุนแรงนะตุ้มตั้มตุ้มตั้มอ่ะเออใช่ป่ะเมฟิโต้นี่อย่างแบบแบบเป็นเป็นคลื่นระเบิดเนี่ยตั้มรุมอย่างนี้ไงแต่นี่มันเงียบมากอ่ะเงียบแบบ
ใช่
skill แต่ละ skill เงียบมากโอเคเราจะมาเปิด skill พร้อมกันดูนะความร้ายกาจของมันนะครับผม ปิ้งอ้าวเฮ้ยกดปุ๊บปึ้ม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 
โอ้ย
อือหืออือพังอาจารย์เคบอกว่ากูเกี่ยวอะไรด้วย โอเคครับเอาใหม่ครับผมถ้าใครแบบอยาก combo skill นะผมแนะนำให้เปิด skill ultimate ก่อนนะครับผม หรือแม่งก็กดทำให้มันล้มก่อนปุ๊บแล้วก็ปุ่มนะครับผมแล้วก็กด skill แรกครับผม แล้วก็กด skill นี้ครับผมโอ้ โอ้ แล้วก็เตรียม skill สามนะครับลงพื้นมาตุ้มนะครับผม นี่ไม่รู้เหมือนกันครับ combo ไม่เป็นคอตะกี้มั่วมั่วล้วนๆด้วยความมั่ว
skill ผสม
เออได้ข่าวว่าเมื่อก่อนมาซ้ำตรงพื้นได้ใช่ป่ะเวลาใช้
ได้ครับ
เออนี่แต่เวลาตีปกติมันซ้ำตรงพื้นไม่ได้เนาะ
ชาร์จตรงพื้นได้ ฮะ
ก็อย่างว่าครับมันเป็นเซิร์ฟไทยนะครับผม จี เอ็ม มันก็เน่าไปตามเซิร์ฟนะครับผม ไอ้เซิร์ฟมันก็เน่าไปตาม จี เอ็ม นะครับโทษผิดนะครับขอโทษทีครับเซิร์ฟกาลิน่าครับ <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับน่าจะหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมตำหนินิดหน่อยนะครับผมอย่าตำหนิแรงอย่างเช่นไอ้เหี้ยเฮ้ยบอกไม่ถูกบอกไม่หมด เอออันนี้ไม่ว่านะครับแต่อย่าด่าพ่อแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็
เดี๋ยว
น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งเนาะ
ขอขอโชว์ combo หน่อยโชว์ combo
อ่านะครับเดี๋ยวให้น้องเขาโชว์ combo นะครับผมสำหรับก่อนที่เราจะจากกันไปเราจะ combo ให้เขาดูกันไปคอม
มานี่มาตรงกลางเลย
คอมสิบอกคอม
เดี๋ยวเพิ่ง
นี่นี่อ่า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 อะไรอะไร
เอาใหม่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 เอาใหม่เอาผิดผิด
นี่นี่นี่อ่านะอ่าโอเคมีแค่เนี้ยโอ้โหยังครับยังอือหืออือหืออืมนั่น
เนี่ยประมาณเนี้ยครับ
นะประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สยนาระครับผม รักทุกคนมากครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม